ข้อจำกัดของมันใช้กับพื้นที่ที่เป็นดินไม่แข็งเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจสั่งนะครับ ก็ ID Line ในคลิปนี้นะครับ มี ID Line แล้วก็อยู่ใต้คลิปก็มีนะครับ สั่งทาง Line นะ จอบสามเหลี่ยมนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นแบบฟันปลานะครับ นะฮะฟันปลา ตัวนี้ใช้แบบ ยกสับเหมือนกับจอบทั่วไปนะครับ แต่ใช้ประโยชน์ได้ หลายอย่างนะครับ ฝั่งนี้ใช้สับ ต้นหญ้าที่มันกอใหญ่ๆได้นะครับ แล้วก็ใช้ในการพรวนดินได้นะครับพรวน สับเพื่อพรวนดินนะครับ ฝั่งที่ไม่มีฟันเนี่ยเราสามารถใช้ถากขูดหญ้าอ่อนได้นะครับหญ้าอ่อนถ้าใช้ฝั่งที่เป็นฟันปลาเนี่ยมันจะลอดตรงฟันปลาเนาะส่วนฝั่งฟันปลาเนี่ยใช้สับหญ้าที่เป็นกอใหญ่ๆได้นะครับ ข้อจำกัดของมันใช้กับพื้นที่ที่เป็นดินไม่แข็งเท่านั้นนะครับขอบเขตการใช้งานมันก็มีนะครับเผื่อเราไปใช้กับดินที่มันแข็งมากจะไม่กินดินนะครับหญ้าพวกนี้มันจะกอใหญ่ข้างหนามจะมีความเหนียวนะครับถ้าใครไม่ถนัดแบบขูดนะครับถ้าใครถนัดใช้จอบแบบเก่าเนี่ยตัวนี้จะตอบโจทย์นะครับเดี๋ยวใช้ดูสาธิตการใช้ในการสับดินพรวนดินก่อนนะครับเพราะว่าต้นองุ่นตอนนี้มันโตแล้วนะฮะ ตอนที่มันยังไม่โตเนี่ยผมใช้อันนี้เนี่ยสะดวกอยู่เพราะเดินรอบได้ทีนี้มันมีเถาขึ้นอย่างนี้แล้วนะครับ พอกิ่งอามันยาวแล้วเนี่ยมันจะลอดกลับไปกลับมาเนี่ยมันก็ลำบากแบบตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ใช้ในการสับหญ้าที่มันเป็นแบบ กอใหญ่ๆด้วยนะครับก็ควรเล็มหญ้าออกนิดนึงแต่ ควรมีหญ้าปกคลุมเพื่อรักษาความชื้นพื้นที่โดยรอบนะแต่ว่าใกล้ๆโคนมันเนี่ยก็ต้องเอาออกนิดนึงนะครับ นะฮะถึงบอกว่ามันต้องดินที่ไม่แข็งนะครับเพราะถ้ามันดินแข็งเนี่ยดินเหนียวที่มันไปงัดหนักมากเนี่ย มันจะเสียหายตรงนี้ได้มันจะงอเพราะเราใช้เหล็กที่มันหนากว่านี้ใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วมันจะมีน้ำหนักที่หนักไปแล้วมันก็ไม่สะดวกใช้งานไม่สะดวกเนาะเป็นเครื่องมือเบานะครับถ้าจะใช้งานพวกนั้นก็ต้องเป็นจอบธรรมดา นี่เราออกแบบมาสำหรับใช้ได้อเนกประสงค์แล้วก็เบานะน้ำหนักเบา ด้ามก็1.20 เมตรนะครับ ที่ผมต้องพรวนมันจะทำให้ต้นองุ่นเนี่ยโตดีนะครับโตดีเนี่ยพองั้นอย่างนี้แล้วก็ให้ปุ๋ย ถ้าเจอกอที่มันแบบใหญ่มาก สับไม่ขาดให้ใช้ฝั่งที่มันแหลมสับ ก็เขี่ยวมา เนี่ยครับ นี่ เนี่ยก็สับ นะ สาธิตการใช้งานเบื้องต้นให้ดูนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อจะทดแทนจอบฟันปลานะครับถือตัวเดียวใช้ได้หลายแบบ ข้อจำกัดของมันก็คือต้องเป็นพื้นที่ที่ดินไม่แข็งนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันขุดไม่ลง ในการใช้พรวนเนี่ยมันขุดไม่ลง ดินต้องนิ่ม จะไปเอาไปขูดหญ้าถากหญ้าอ้อยหญ้ามัน หน้านี้ครับ เหมาะเลย มันก็ต้องมีเหนื่อยบ้างครับทำเกษตร มันไม่มีเครื่องมือตัวไหนที่ใช้แรงแล้วทำแล้วไม่เหนื่อยนะฮะ ก็เหมือนเราใช้จอบอะไรทั่วไปนะครับ แต่ว่าแค่จับมันมาให้มันอยู่ในตัวเดียวแล้วใช้งานได้หลากหลายนะครับ จะไปขุดหลุมปลูกอย่างเงี้ยก็ได้ หรือจะไปกรีดร่องอย่างนี้ก็ได้ กรีดร่อง อะไรต่างๆเหมือนพวกอเนกประสงค์อ่ะมันรวมอยู่ในนี้สำหรับใครที่สนใจสั่งนะครับ ก็ ID Line ในคลิปนี้นะครับ มี ID Line แล้วก็อยู่ใต้คลิปก็มีนะครับ สั่งทางไลน์นะรบกวนไม่คอมเมนต์ชื่อที่อยู่ใต้คลิปนะครับ มันมีมิจฉาชีพส่งของเก็บปลายทางนะครับทำให้ ลูกค้าเนี่ยไม่ได้ของที่สั่งนะครับ ต้องระวังตัวบางทีผมไปไล่ลบไม่ทันนะครับ มันมีมิจฉาชีพแฝงอยู่ในช่องเนี่ยรอส่งของเก็บปลายทางให้ลูกค้าอยู่นะครับ พอลูกค้าได้รับของก็คิดว่าเป็นของจากเรา ซึ่งเราไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ของเราต้องโอนจองเท่านั้นนะครับโอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ